เสร็จแล้วค่ะ ดอกหัวปลีชุบแป้งทอด มองคล้ายๆกับกุ้งชุบแป้งทอดนะคะ สามารถกินคู่กับส้มตำ อาหารว่าง เคี้ยวกรุบกรอบได้ค่ะ ดีต่อสุขภาพ แล้วเป็นการลดการทานเนื้อสัตว์ด้วยค่ะ ดอกปลีกล้วยค่ะ สามารถเอามาทอดได้ พี่หลิงกำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังเด็ดเกสรมันออก
ทำไมต้องเด็ดเอ่ย
มันทั้งขมแล้วก็แข็ง
ที่เอาออกมีอะไรบ้างคะ
มีแค่ไอตัวเกสรของปลีกล้วยไหม
เกสรของปลีกล้วยกับ
นี่
ที่มันแข็ง
ใช่
อันนี้คือปลีกล้วยที่
นี่
เด็ดออกแล้วก็จะเหลืออย่างนี้ ตรงเนี้ยเราจะเอาไปทำอะไรได้คะ
เอาไปชุบแป้งทอด
หัวปลีและดอกปลีกล้วยสามารถทำอาหารได้หลากหลาย ดอกปลีช่วยในเรื่องของมีพลังงานต่ำวิตามินสูง ช่วยทำให้อิ่มนาน แล้วยังช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารด้วยค่ะ หลังจากดอกกล้วยที่เราแกะเอา เกสร และก็ส่วนที่แข็งๆออก เราก็จะล้างน้ำ แล้วก็แช่น้ำเกลือที่กี่นาทีนะ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีค่ะ มีอะไรบ้างส่วนผสมของมัน
แป้ง ซอสซีอิ๊วขาว แล้วก็เกลือ
มาดูแป้งที่เตรียมไว้ชุบ ดอกหัวปลีค่ะ ก็จะมีแป้งสาลี มีเกลือนิดหน่อย แล้วที่สำคัญก็คือน้ำเย็นจะทำให้ แป้งมีความกรอบเวลาเราทอดมากขึ้นค่ะ อันนี้คือ แป้งที่เราเตรียมไว้กับหัวดอกหัวปลีคลุกเคล้าด้วยกัน ถ้าอยากเพิ่มโปรตีนก็สามารถใส่งาขาวได้ด้วยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วเริ่มทยอยใส่ ดอกปลีที่เราคลุกเคล้าไว้กับแป้งค่ะ แล้วก็ทยอยลงทอดค่ะ เคล็ดลับตรงนี้ก็คืออย่าเพิ่งพลิกนะคะ รอจนแป้งออกสีเหลืองนิดหน่อย เพื่อให้แป้งมันเกาะตัวดีแล้วไม่ติดกระทะ แล้วมันจะกรอบแล้วก็ง่าย ในการ พลิกค่ะ นี่ค่ะ ดอกปลี กำลังทอดเหลือง